สงกรานต์คอกระเช้าเสื้อลายดอกหัวหินค่ะ ช่วงค่ำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ตลาดนัดแพไม้เขตเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดงานสงกรานต์หัวหินคอกระเช้าเสื้อลายดอกตอนสีสันไฟ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สาม วัน สาม คืน มีนางอุษาพงษ์วลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายทวีสินพัฒนาภิรัตน์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาววรการถาวร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายศิลพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางริสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน นางสาวเชอร์มานอุทัยวรรณวงศ์นายกสโมสรไลออนหัวหิน นายอมรเทพอ่วมมีเพียรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษมเจ้าของตลาดนัดแพไม้หัวหิน และแขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับ ท่ามกลางประชาชนเด็กๆนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่วมเล่นสาดน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนาน พร้อมกันนี้ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติร่วมส่งน้ำพระประธาน รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าตลาดสร้างสุข โดยพัฒนาชุมชนอำเภอหัวหิน พร้อมชมการแสดงเบิกฤกษ์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ การแสดงชุดระบำนกยูงซึ่งเป็นพาหนะของนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแสดงกองชุดสะบัดชัย การแสดงของวงดนตรีปากน้ำปานวิทยา การแสดงดนตรีของเยาวชนวงดินสอสี สตริงวาไรตี้ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษมประธานจัดงานกล่าวว่า อำเภอหัวหินร่วมกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ร่วมกันจัดงานสงกรานต์ภายใต้ชื่อว่าสงกรานต์หัวหินคอกระเช้าเสื้อลายดอกขึ้น เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมที่ดีมีมาแต่โบราณกาลให้คงอยู่ รวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์การสวมใส่เสื้อคอกระเช้าเสื้อลายดอก และรักษาไว้ซึ่งประเพณีสงกรานต์ที่ดีงาม อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรายได้และการท่องเที่ยวในเมืองหัวหิน ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิการประกวดหนูน้อยสงกรานต์คอกระเช้า โดยเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ การรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ปล่อยอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่เพื่อเล่นสาดน้ำสงกรานต์ การแสดงกีตาร์คลาสสิก การแสดงคอนเสิร์ตจากวงดนตรีและศิลปินที่น่าสนใจอีกมากมาย สำหรับพื้นที่ตลาดนัดแพไม้หัวหิน สามารถรองรับรถผู้ที่มาร่วมงานได้มากกว่า หนึ่งพัน คัน อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยที่ดี เพื่อให้มั่นใจได้ว่างานสงกรานต์หัวหินคอกระเช้าเสื้อลายดอกในครั้งนี้ สามารถดำเนินไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงและปลอดภัย จึงขอเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมงานดังกล่าวโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ก็เลยอยากให้เอาสงกรานต์